สวัสดีครับ พบกับผมบอกอคาร์ลอสนะครับและนี่คือรายการเดินสายเดอะซีรีส์ครับหนึ่งในซีรีส์ของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งครับที่จะพูดถึงวงการฟุตบอลเดินสายที่กำลังจุดติดในเวลานี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวละครเอกของเรานะครับคือหนึ่งในอดีตนักเตะระดับไทยลีกนะครับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับเป็นนักเตะตัวรุกนะฮะร่างเล็กคล่องแคล่วนะครับที่เคยสร้างชื่อเสียงสมัยเล่นให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาหันมาเป็นนักเตะเดินสายและเป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในทีมสโมสรแตงโมนะครับทีมที่คว้าแชมป์เงินล้านหรือรายการสอคำมีเนี่ยสองปีติดต่อกันนะครับเรื่องราวของเอกภูมิเนี่ยก่อนจะมาเตะฟุตบอลเดินสายเป็นยังไงครับและมุมมองของเขาต่อฟุตบอลอาชีพและฟุตบอลเดินสายในเวลานี้เป็นเช่นไรนะครับติดตามได้ในเดินสายเดอะซีรีส์ครับผม ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของเอกภูมินะครับก็ขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอนเทนต์ของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับเรามีรายการมากมายหลายแบบที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบในรูปแบบของการอ่านนะครับบทความเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ thinkcurve dot co นะครับเรารวมทุกบทความดีๆไว้ที่นั่นครับผมเอกภูมินะครับมีฝันที่จะเป็นนักเตะอาชีพนะครับติดที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยช่วงที่เขาเด็กๆเนี่ยเรียนช่วงประถมเนี่ยฟุตบอลไทยเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นลีกอาชีพเหมือนไทยลีกทุกวันนี้นะครับตอนนั้นมันเป็นโปรวินเชียลลีกนะฮะซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยยังไม่สามารถหาสโมสรเล่นได้ครับบวกกับเรื่องอายุด้วยครับที่ยังเด็กอยู่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เอกภูมิเนี่ยได้ฝึกฝนนะครับได้ฝึกทักษะได้ฝึกการปรับตัวกับฟุตบอลเนี่ยก็คือฟุตบอลเดินสายนี่แหละครับเอกภูมิเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลเดินสายตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีเลยนะครับพอตอนที่เขาอายุได้ สิบแปด ปีนะครับรุ่นพี่ที่รู้จักก็คือวิมลจันทร์คำนะครับก็ชักชวนให้ไปคัดตัวที่สโมสรโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะซึ่งตอนนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเพราะว่าเขาอยากจะเดินบนเส้นทางนักเตะอาชีพมานานแล้วครับยิ่งรู้ว่าได้ไปเล่นในสโมสรใหญ่อย่างโอสถสภาในเวลานั้นนะครับมีเงินเดือนมีรายได้เนี่ยมันก็ทำให้จิตใจของเขาเนี่ยแหมมันฟูฟ่องนะฮะอยากจะทุ่มเทเพื่อเดินบนเส้นทางสายนี้ครับช่วงที่เล่นให้กับโอสถสภานะครับช่วงยังเป็นดาวรุ่งเนี่ยเอกภูมิเนี่ยถือเป็นปีกที่หาตัวจับยากครับตัวเล็กนะครับแต่คล่องแคล่วว่องไวนะครับแล้วก็มีจิตใจเป็นนักสู้นะครับสามารถขึ้นมาเป็นดาวเด่นของศึกฟุตบอลไทยในเวลานั้นครับซึ่งช่วงเวลาหลังจากที่เขาสร้างชื่อเสียงกับโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเอกภูมิก็ได้รับการติดต่อจากหลายๆทีมนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จจนเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับในช่วงที่เขาเล่นให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอกภูมิอยู่ในชุดที่คว้าแชมป์ไทยลีกครับปี สองพันสิบ ครับก่อนจะย้ายไปอยู่เมืองทองครับแล้วก็ช่วยทัพกิเลนผยองเนี่ยคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันสิบสอง หลังจากเล่นให้เมืองทองเขาก็ย้ายไปอยู่กับ บี อี ซี เทโรศาสนะครับซึ่งก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ได้ครับซึ่งก็คือรายการ ลีกคัพ สองพันสิบสี่ นั่นเองนะฮะเอกภูมิเล่าย้อนความนะครับว่าจริงๆเรื่องของเขากับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกินฝันเหมือนกันครับตอนแรกเนี่ยเขาแค่อยากจะเล่นสนุกๆครับแล้วก็คิดว่าการจะเป็นนักบอลอาชีพในวงการฟุตบอลไทยช่วงที่เขายังเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับยิ่งตอนที่เขาเซ็นสัญญากับโอสถสภานะครับเขาเล่าว่าเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาได้ค่าจ้างเท่าไหร่ครับนอกจากนี้นะครับตอนที่เขาเล่นให้กับท่าเรือเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ช่วงที่เขาได้คุยกับมาดามแป้งนะครับประธานสโมสรของการท่าเรือเนี่ยเอกภูมิถึงกับบอกว่าพี่แป้งอยากจ่ายผมเท่าไหร่พี่จ่ายมาเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นเลยครับสำหรับการอยากเป็นนักเตะอาชีพของเขาในตอนนั้นอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องยากๆเนี่ยมันก็สามารถง่ายขึ้นและคลี่คลายขึ้นได้ครับถ้าเราพัฒนาตัวเองนะครับเอกภูมิเนี่ยช่วงที่อายุสัก ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยโดดเด่นมากนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองต้นๆของเมืองไทยเลยครับไม่ใช่แค่ทีมไทยลีกนะที่อยากได้เขาเขาเล่าว่านะครับมีสโมสรจากศึกเคลีกหนึ่งนะครับลีกสูงสุดของประเทศเกาหลีใต้ครับรวมถึงศึกเจลีกหนึ่งหรือลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นติดต่อเข้ามาด้วยซ้ำนะครับส่วนเหตุผลที่เขาไม่ไปเล่นนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเอกภูมิบอกว่าเขาแค่ปฏิเสธไปเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่เก่งพอที่จะไปเล่นในลีกระดับสูงขนาดนั้นนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาเสียดายจนถึงทุกวันนี้เหมือนกันที่ไม่ตัดสินใจรับความท้าทายครั้งนั้นเอกภูมิบอกว่าผมมองว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับถามว่าอยากไปไหมผมก็อยากไปนะครับแต่เขารู้ตัวว่าเขาอยู่ในระดับไหนในเบอร์ไหนครับไม่ใช่เรื่องที่เขาไม่มีความทะเยอทะยานนะครับความฝันในการไปเล่นในลีกใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับแต่เขาแค่มองโลกจากความจริงนะครับเขามองตัวเองแล้วก็ประเมินว่าระดับของเขาเนี่ยถ้าไปเล่นในระดับลีกสูงสุดของญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้เนี่ยมันคงจะไม่ดีพอที่จะไปแย่งตำแหน่งนักเตะเจ้าถิ่นได้นะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เขาเลือกที่จะค้าแข้งในเมืองไทยต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสบายใจด้วยนะครับคือได้ลงสนามได้ใช้ชีวิตง่ายๆเดินทางง่ายๆมีรายได้ดีนะครับซึ่งเขาก็มองว่ามันมีความสุขอยู่แล้วครับกับการที่อยู่ในเมืองไทยดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะที่เขาปฏิเสธข้อเสนอใหญ่ๆจากทีมในเอเชียไปหลังจากปฏิเสธข้อเสนอจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นในครั้งนั้นครับเอกภูมิก็ค้าแข้งต่อในประเทศไทยไปยาวๆนะครับเล่นในลีกทั้งลีกสูงสุดทั้งในลีกไทยลีกสองลีกรองเนี่ยนะครับเขาก็เล่าว่าช่วงเวลาที่เขายังค้าแข้งอยู่นะครับเป็นช่วงที่เป็นเหมือนกับยุคทองของวงการฟุตบอลไทยนะตอนนั้นเขาอายุประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ปีนะครับแต่เงินเดือนตอนสมัยเล่นไทยลีกสองเนี่ยยังสูงถึง แปดหมื่น บาทซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะฮะอย่างไรก็ตามครับในอาชีพนักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเหมือนหมาล่าเนื้อนะครับทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสังขารด้วยนะครับพออายุได้สัก สามสิบห้า สามสิบหก ปีเนี่ยเอกภูมิเนี่ยเขาก็รู้ตัวอีกครั้งนะครับว่าเขาเนี่ยเล่นฟุตบอลในระดับอาชีพไม่ไหวแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฟิตหรือเรื่องอะไรก็ตามครับสิ่งสำคัญเลยก็เป็นเรื่องของ passion ด้วยครับเขารู้สึกว่าเขาหมดความท้าทายแล้วเนื่องจากอย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้ครับเอกภูมิก็คว้าแชมป์มากมายครับแล้วก็เคยมีชื่อเสียงระดับประเทศมาก่อนสุดท้ายก็ทำให้เอกภูมิเนี่ยประกาศแขวนสตั๊ดตอนอายุ สามสิบหก ปีครับหลังจากแขวนสตั๊ดตอนอายุ สามสิบหก ปีครับเขาก็ยังไม่ได้วางแผนนะครับว่าจะทำมาหากินอะไรต่อไปครับซึ่งช่วงเวลานั้นเองครับเป็นช่วงที่เขาเปิดใจครับแล้วก็ได้รู้จักกับคนในวงการฟุตบอลเดินสายครับก็เลยทำให้เอกภูมิเนี่ย เริ่มลองไปแข่งขันดูครับและเรื่องราวของฟุตบอลเดินสายของเขาก็เริ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นนะครับเอกภูมิเล่าว่าหลังจากแขวนสตั๊ดเนี่ยเขารู้สึกว่างนะครับก็เลยวางแผนชีวิตครับตอนแรกกะจะหาอะไรทำที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้พอให้ครอบครัวได้จับจ่ายใช้สอยนะฮะซึ่งที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยเป็นนักฟุตบอลระดับอาชีพเนี่ยแล้วก็เตะฟุตบอลอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กครับสิ่งที่เขาถนัดที่สุดและทำได้ดีที่สุดครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันคือฟุตบอลครับซึ่งในช่วงวัยอายุระดับเขานะครับฟุตบอลอาชีพอาจจะไม่ไหวแล้วครับแต่ในฟุตบอลเดินสายเนี่ยสบายเลยครับซึ่งในช่วงเวลาที่เอกภูมิเนี่ยหันหน้าเข้าสู่วงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันครับกับที่ฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันบูมขึ้นมาครับนักเตะเนี่ยมีการถูกจ้างในราคาที่สูงนะครับเตะบางเกมเนี่ยวันเดียวเนี่ยได้เงิน สามสี่ หมื่นนะครับจบเดือนเนี่ย สองสาม แสนเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับในระดับตัวท็อปๆของประเทศนะฮะตอนแรกเนี่ยเขาก็กะจะเตะไปอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะฮะเตะเพื่อหารายได้เป็นรายได้เสริมเข้ามาแต่พอได้ลงเล่นไปเขารู้สึกว่าเลือดของการเป็นนักกีฬาเลือดของการเป็นนักสู้มันยังอยู่ในตัวนะครับพอลงไปแข่งขันเนี่ยมันเกิดความสนุกขึ้นครับได้เจอผู้คนมากมายนะครับได้เปลี่ยนประสบการณ์ได้เปลี่ยนสนามได้เปลี่ยนทีมบ่อยๆครับแล้วก็ยังมีรายได้ที่ทำให้เขาสามารถจุนเจือครอบครัวได้ครับแมตช์แรกที่เอกภูมิเนี่ยลงไปเตะนะครับเขาบอกว่าเกิดขึ้นในการแข่งขันที่แม่กลองนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะในวันนั้นเนี่ยเอกภูมิก็บอกว่าเขาลงไปเล่นแค่ไม่กี่เกมเองครับแต่ก็มีคนเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยให้เขาเนี่ยประมาณ หกพัน บาทครับโอ้เห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลยครับไม่คิดว่าการเล่นฟุตบอลเดินสายแค่เกมเดียวนะจะได้ค่าจ้างมากขนาดนั้นนะครับซึ่งหลังจากได้นะติดใจเลยครับเอกภูมิบอกว่าหลังจากที่แข่งเกมนั้นจบเนี่ยโอ้รีบสะกิดเพื่อนเลยครับบอกเลยวันไหนมีแข่งเนี่ยเรียกได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับเขาก็ยินดีที่จะไปฝึกซ้อมนะครับเล่นร่วมกับทีมเพื่อให้เล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ครับเรียกได้ว่าตอนนี้แหละเขาเล็งได้เลยว่าฟุตบอลเดินสายเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะจริงจังนับตั้งแต่วันนั้นเลยนอกจากเรื่องรายได้แล้วครับที่สูงมากครับสูงมากกว่านักเตะระดับไทยลีกสองไทยลีกสามบางคนซะอีกนะครับเสน่ห์ของฟุตบอลเดินสายคือสิ่งที่เอกภูมิสามารถสัมผัสได้ครับเขารู้สึกว่าบอลเดินสายเนี่ยมันไม่มีกรอบนะครับมีอิสระในการเล่นครับแตกต่างจากฟุตบอลอาชีพนะครับอยากเลี้ยงล็อกหลบ เจ็ดแปด คนเลี้ยงได้เลยครับอยากยิงไกลจากครึ่งสนามก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าด้วยขนาดของสนามเนี่ยมันไม่ได้กว้างมากครับการตัดสินใจยิงประตูหรือการเลี้ยงผ่านผู้เล่นผู้แข่งแค่ครั้งเดียวนะครับสามารถเปลี่ยนเกมในระดับฟุตบอลเดินสายได้เลยครับซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะครับด้วยการเป็นนักเตะที่มีสไตล์ลากเลื้อยอยู่แล้วด้วยครับก็เลยทำให้เขาสนุกกับฟุตบอลเดินสายมากขึ้นเรื่อยๆครับแน่นอนนะครับว่าเอกภูมิเนี่ยก็มองเหมือนกับแฟนฟุตบอลหลายๆคนนะครับที่เคยมีภาพเชิงลบเกี่ยวกับฟุตบอลเดินสายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพนันขันต่อครับเรื่องการเล่นรุนแรงนอกเกมหรือนักมวยนักเลงที่มีคลิปให้เห็นอยู่บ่อยๆครับซึ่งเขาก็บอกว่าทุกวันนี้วงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยพัฒนาไปข้างหน้าแล้วนะครับสิ่งแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีน้อยลงมากนะครับโดยเฉพาะรายการใหญ่ๆที่มีการชิงเงินแสนเงินล้านเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกรอบของความปลอดภัยนะครับมีเจ้าหน้าที่รถพยาบาลแม้กระทั่งบางรายการเนี่ยบอลเดินสายเนี่ยมี วี เอ อาร์ มาใช้เลยซึ่งสิ่งนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่านอกจากจะทำให้นักเตะปลอดภัยแล้วเนี่ยมันยังทำให้เกมดูมีความมีอารยชนนะครับ แฟนบอลก็ไม่ต้องเสี่ยงที่จะไปโดนตีโดนทุบโดนอะไรอย่างนี้นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ฟุตบอลเดินสายสามารถต่อยอดไปได้มากยิ่งกว่าเดิมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโครงสร้างเท่านั้นนะครับที่พัฒนาขึ้นนะในวงการฟุตบอลเดินสายนักเตะหลายๆคนเนี่ยเขาก็พยายามจะพัฒนาตัวเองเพื่อยกระดับอาชีพของตัวเองเช่นกันนะครับในเรื่องของฟุตบอลเดินสายเนี่ยเอกภูมิบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยการจะมีนักเตะคนหนึ่งเดินไปเตะคู่แข่งดื้อๆหรือปล่อยหมัดอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันเป็นเรื่องของ connection นะครับการที่คุณทำให้ทีมต้องเสียชื่อเสียงหรือว่าสร้างภาพลบเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมันจะสามารถส่งผลถึงอาชีพนักฟุตบอลเดินสายของคุณในระยะยาวด้วยดังนั้นนะครับทุกคนก็เลยพยายามจะเป็นเพื่อนกันไว้นะครับวันหนึ่งรู้จักกันนะครับวันหนึ่งเป็นคู่แข่งกันในวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยอีกไม่กี่วันคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องมารยาทในการเล่นนะฮะเรื่องระเบียบวินัยเนี่ยในวงการฟุตบอลเดินสายถือว่ามีมากขึ้นยิ่งกว่าที่หลายๆคนเข้าใจหรือว่าเคยมองผ่านคลิปวิดีโอที่มีความรุนแรงต่างๆนะฮะเอกภูมิเนี่ยกล้ายืนยันเลยนะครับว่าช่วงที่เขาเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลเดินสายเนี่ยเวลาเขาลงไปแข่งเนี่ยเขาไม่เคยโดนเล่นนอกเกมหรือว่าโดนแฟนบอลทำเรื่องแย่ๆใส่เลยนะครับนอกจากเขาจะไม่โดนเตะโดนแฟนบอลหาเรื่องเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นก็คือคนที่เข้ามาเพิ่มในวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยนักเตะต่างๆเนี่ยก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับนักฟุตบอลเด็กๆหลายคนเนี่ยมีฝีเท้าดีนะครับที่สามารถจะต่อยอดไปยังรายการใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งกลายไปเป็นนักเตะอาชีพในระดับไทยลีกได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งเอกภูมิก็อยากฝากถึงนักเตะที่มาเล่นฟุตบอลเดินสายในดาวรุ่งที่ฝีเท้าดีๆนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟุตบอลเดินสายเนี่ยต่อให้จะมีเสน่ห์มากมายขนาดไหนแล้วก็มีรายได้สูงในระดับที่หลายคนเนี่ยคาดไม่ถึงครับแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาอยากให้นักเตะดาวรุ่งเนี่ยได้พยายามให้เต็มที่เพื่อตั้งเป้าไว้ที่การเป็นนักเตะอาชีพนะครับเพราะว่าการเป็นนักเตะอาชีพเนี่ยอย่างแรกเลยคือมีเงินเดือนที่แน่นอนครับการันตีรายได้เข้ากระเป๋าทุกเดือนครับมีโอกาสได้ไปเล่นอยู่กับทีมใหญ่ๆยิ่งถ้าเป็นนักเตะเด่นของทีมดังๆหรือก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยได้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยไม่ว่าจะเรื่องชื่อเสียงเงินทองหรือบารมีอะไรต่างๆมากมายครับเพราะฉะนั้นนะครับเอกภูมิจึงอยากให้ทุกคนที่เข้ามาในวงการฟุตบอลเดินสายตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้นะครับให้ฟุตบอลเดินสายเนี่ยเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จในอาชีพที่ยั่งยืนมากกว่าอย่างฟุตบอลอาชีพนั่นเองนะฮะแต่ท้ายที่สุดของเรื่องทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกเดินบนเส้นทางของฟุตบอลเดินสายหรือฟุตบอลอาชีพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เอกภูมิฝากย้ำถึงนักเตะรุ่นหลังๆคนอื่นๆเลยนะครับคือเรื่องของการดูแลเรื่องการเงินให้ดีๆครับเพราะว่าเขารู้ครับและสัมผัสมาทั้งหมดครับทั้งการเป็นนักเตะอาชีพแล้วก็นักบอลเดินสายเพราะว่าในช่วงที่มีรายได้มากครับนักเตะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ได้เก็บหอมรอมริบเอาไว้หรือวางแผนการเงินสำหรับอนาคตครับทำให้หลายคนเนี่ยมีปัญหาครับพอร่างกายเนี่ยหมดสภาพไม่สามารถเตะฟุตบอลได้เนี่ยก็กลายเป็นคนที่ไม่มีเงินนะครับเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงเวลาที่คุณยังสามารถหาเงินหาทองได้อยู่เนี่ยดูแลสุขภาพให้ดีนะครับวางแผนเรื่องการเงินเอาไว้นะครับเผื่ออนาคตแล้วก็คุณจะสามารถต่อยอดแล้วก็ใช้ชีวิตหลังการแขวนสตั๊ดได้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดนะครับของบอลเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์นะครับนักเตะที่ประสบความสำเร็จทั้งในระดับอาชีพและวงการฟุตบอลเดินสายเขาก็ฝากข้อคิดไว้ดีๆไว้มากมายนะครับให้กับนักเตะยุคหลังๆนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะครับในวงการฟุตบอลเดินสายที่กำลังเติบโตในทุกวันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ในเดินสายเดอะซีรีส์ตอนนี้ก่อนจะจากกันนะครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอนเทนต์ของช่อง Think Curve คิดไซด์โค้งนะครับและสำหรับใครที่ชอบการอ่านนะครับสามารถเข้าไปอ่านทุกบทความของเราได้ที่ thinkcurve dot co นะครับเราคัดบทความดีๆไว้ที่นั่นนะครับและสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของฟุตบอลเดินสายนะครับติดตามนักเตะคนไหนเป็นพิเศษ ติดตามทีมไหนเป็นพิเศษ หรือแม้กระทั่งมีคำถามที่น่าสงสัยเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเดินสาย สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมบอกอคาร์ลอสและทีมงานนะครับจะช่วยกันหาคำตอบเพื่อให้ทุกคนได้มาชมกันในรายการเดินสายเดอะซีรีส์แบบตอนนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมบอกอคาร์ลอสและเดินสายเดอะซีรีส์ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ